สวัสดี Nylon TV Thailand เมรียาวาลาค่ะ จะแต่งเป็นเสื้อยืดสีขาวอะค่ะ แบบไม่ ไม่รัดรูปมากอะย้วยๆหน่อย แล้วก็จะใส่กางเกงยีน ชอบใส่กางเกงยีนที่แบบขาขาด แล้วก็ เข้ารูปนิดนึง
Just wondering how on earth I got this far. How I got this far.
ชอบ Topshop เพราะว่ามันมีสไตล์แบบหลากหลายมาก แล้วก็ราคามันก็เหมือนเราจับต้องได้ค่ะ
She couldn't believe it ever
จะเลือกเป็นกางเกงยีนมากกว่า แล้วก็ จะชอบกางเกงยีนที่สีมันไม่เข้มมาก สีแบบซีดๆหน่อยอะค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันใส่ได้กับทุกชุดอะเหมือนแบบถ้าสีเข้มเกินไปอะ เหมือนมันเลือกเสื้อแล้วมันเลือกยากสำหรับหนู เพราะหนูเป็นคนที่จะแบบไม่ใส่อะไร ฉูดฉาดอยู่แล้วไง ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าวันนี้เสื้อผ้าทุกตัวที่ได้ใส่อะมัน มันเป็นเสื้อที่เราชอบหมดเลย เพราะว่ามันเหมือนมันเข้ากับไลฟ์สไตล์เรามากกว่าแบบเหมือนเข้ากับตัวเราอะ
She was lucky from the very start. From the very start.
ฝากติดตาม Nylon Thailand ฉบับเดือนมิถุนายนด้วยนะคะ ฝากติดตามอินสตาแกรมหนูด้วยนะคะ ชื่อเดียค่ะ R A I Y A R ค่ะ